โดยทุกคืนทุกวัน โดยมีภรรยาลูกหลานแก่โยมพ่อครู และก็ได้มาแสดงความเสียอกเสียใจ หื้อแก่ลูกหลาน ผู้ได้เสียบุคคลอันเป็นร่มโพธิ์ อันเป็นตี้ปึ้งตี้อาศัยแก่ครอบแก่ครัวนะ ดังนั้นวันนี้ก็อนุโมทนาชื่นชมกับญาติโยมทุกคนทุกท่าน บรรยากาศอาจจะฮ้อนไปสักหน้อยหนึ่ง ก็ญาติโยมก็นั่งกันตามสบายนะ ฟังเทศน์บ่ต้องพนมมือก็ได้ หากว่าท่านใดต้องการจะไปเข้าห้องน้ำก็อาจจะอยู่ไกลสักหน้อยหนึ่งนะ ห้องน้ำของวัดน้ำโจ้เฮาอยู่ทางหลังพุ้น เดินไปไกลพอสมควร เดินไปตามป้ายก็จะถึงนะ ดังนั้นก็แนะนำสถานที่ส่วนหนึ่งไว้ ดังนั้นญาติโยมท่านสาธุชนท่านทั้งหลาย วันนี้ที่อาตมานั้นก็ โดยส่วนตั๋วนั้นก็ฮู้จักกับคุณโยมพ่อสมศักดิ์ หรือว่าตี้วัดนั้นก็ฮ้องว่าคุณครูลุง หรือว่าพ่อครูลุง เพราะว่าพ่อครูนั้นได้เสียสละเวลาช่วงเย็นวันอาทิตย์ ทุกๆ อาทิตย์ ได้มาสอนภาษาอังกฤษให้แก่สามเณรตี้วัดโดยประจ๋ำ น่าจะใช้เวลาล่วงเลยมา 2 ปี๋น่าจะได้ อาตมาภาพก็ฮู้จักกับโยมพ่อมาน่าจะสัก 2-3 ปี๋ เมื่อโยมพ่อได้มาลงหลักปักฐาน ซื้อตี้ซื้อตาง สร้างบ้านสร้างจองอยู่ตี้บ้านน้ำโจ้ตี้นี่ คุณป้อนั้นเป็นผู้มีอัธยาศัยไมตรีดี อาตมาก็มีโอกาสได้เคยอู้จ๋าปราศรัย ก็เป็นตี้เคารพรักนับถือกั๋น แต่ว่าด้วยระยะเวลานะ โรคภัยมาเบียดเบียน ก็เลยได้เจอกั๋น อาจจะช่วงระยะเวลาสั้น แต่ก็เป็นที่น่าจดจ๋ำ เพราะว่าคุณพ่อครูลุงนั้นเป็นผู้ที่มีน้ำใจดี แม้สุขภาพอาจจะบ่ค่อยแข็งแรง แต่คุณพ่อก็ได้มาช่วยเหลือเจือจุนตี้วัดนะ โดยที่คุณพ่อได้ใจ๊กำลังซะเป็นส่วนใหญ่ โยมพ่อมักจะพูดว่า โยมพ่อมีบุญน้อย ขอหื้อได้จ้วยด้วยกำลัง เงินทองนั้นมีบ่มาก ขอหื้อได้จ้วยต๋ามกำลัง โยมพ่อก็จะได้กล่าวคำอยู่นี้โดยตลอด แต่สิ่งหนึ่งที่อาตมาภาพได้คุ้นเคยและได้ยินโยมพ่อคุยอยู่บ่อยครั้ง แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณพ่อนั้นคงจะภาคภูมิใจ และก็พูดบ่อย คือมีอย่างหนึ่งที่คุณพ่อบอกว่าคุณพ่อเกิดมาชาตินี้ ถือว่าโชคดีที่สุดคือมีอภิชาตบุตร มีลูกทั้งสองคน เป๋นลูกตี้ทำหื้อป้อนั้นมีความสุขตี้สุด ท่านว่านะ อาตมาภาพก็เพิ่งจะเคยเห็นโยมทั้งสองในคราวครั้งนี้แหละ เพราะว่าท่านทั้งสองนั้นก็ไปเรียนหนังสืออยู่ต่างประเทศ อาจจะเคยได้อู้โทรศัพท์กั๋นพ่องในบางโอกาส แต่ก็คงจะได้เจอกั๋นครั้งนี้ อาตมาภาพก็กึ๊ดว่าโยมป้อนั้นมีความภาคภูมิใจในเรื่องนี้เป็นอย่างมาก ท่านบอกว่าท่านบ่สำเร็จในชีวิตมากมาย แต่ลูกทั้งสองนั้นสามารถที่จะดำรงตน และก็สามารถที่จะเจือจุนครอบครัวหื้อท่านอยู่ได้อย่างมีความสุข โยมพ่อมักจะมีผลไม้ โดยเฉพาะกล้วยหอม เป๋นของขึ้นจื้อของบ้านท่าน เอามาฝากมาถวายลูกพระลูกเณร อาตมาภาพนั้นก็บ่เคยจะได้ซักไซ้ไล่เลียง หรือว่าทวนถามว่าชีวิตของท่านนั้นได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาสักเต้าใด แต่ที่รู้ก็คือว่าท่านนั้นก็ผ่านมาพอสมควร ญาติโยมที่อยู่ที่นี้อาจจะเคยเป็นเปื้อน อาจจะเคยร่วมงาน เคยได้เป็นปี้เป็นน้องกันก็ดี ก็คงจะรู้ แต่โดยส่วนใหญ่โยมพ่อมักจะพูดในเรื่องที่เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจซะมากกว่า โดยส่วนใหญ่เฮาก็จะได้สนทนากันในเรื่องของการดำรงคงอยู่ของชีวิต โยมพ่อมีความภูมิใจอยู่อย่างหนึ่ง ท่านคิดว่าท่านมีชีวิตที่ดี และก็มีสุขภาพที่พอใจที่สุด ถึงแม้จะป่วย แต่พอใจที่มีสุขภาพอย่างนี้ ก่อนหน้านี้นั้นโยมพ่อก็มาสอนหนังสืออยู่ปกติ แต่ว่าท่านก็มีอาการป่วยหนักขึ้น อาตมาภาพก็เพียงแต่ได้คุยทางไลน์กันน้อยครั้ง เพราะคุณพ่อนั้นก็มีสุขภาพอ่อนแอลง แต่คำที่เฮาจะหื้อกำลังใจกัน ในคนฐานะที่ได้รักษา ได้รู้จักกับหมอที่คุณพ่อนับถือมากคือคุณหมอสำลี มักจะกล่าวว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ร่างกายกำลังปรับสภาพนะ คุณพ่อบอกว่า โอ้ ช่วงนี้พ่อไม่ค่อยไหว ร่างกายอ่อนเพลียเหลือเกิน พระเณรก็จะบอกว่า ไม่เป็นไรคุณพ่อ ช่วงนี้เรากำลังปรับสภาพ <laughs> คำนี้เป็นคำที่เฮาใจ๊กั๋น ปรับสภาพก็หมายถึงว่ากำลังปรับภูมิปรับธาตุอยู่ ดังนั้นก็เป็นการหื้อกำลังใจ เพราะว่าเราก็อยู่ได้ด้วยกำลังใจ วันนี้ญาติโยมท่านสาธุชนท่านทั้งหลาย อาตมาได้ขึ้นต้นเป๋นนิเขปบท ยกหื้อญาติโยมท่านทั้งหลายได้ฟัง ว่าปิโย ครุภาวนีโย ข้อนี้ได้กล่าวถึงบุคคลใดก็ต๋าม ที่มีคนนับถือว่าเป๋นครุ คือเป๋นครู ผู้มีนักศักดิ์ใหญ่ ในการที่จะรองรับภาระอย่างใดอย่างหนึ่ง พระพุทธเจ้าได้กล่าวว่าใผก็ต๋ามที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป๋นครู ต้องมีธรรมะอยู่เจ็ดประก๋าน ธรรมะเจ็ดประก๋านนี้เรียกว่ากัลยาณมิตรธรรมเจ็ดประก๋าน ใผก็ต๋ามถ้ามีธรรมะเจ็ดข้อนี้ ถือว่าเป๋นครูผู้มีความสมบูรณ์ ข้อตี้หนึ่ง พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าบุคคลใดก็ต๋ามตี้เป๋นครูต้องมีกำว่าปิโย คือมีความน่ารัก ข้อสองคือมีกำว่าคุรุ คือมีความน่าเคารพ มีภาวนีโย น่าเจริญหูเจริญใจ น่ายกย่อง มีวัตตา เป๋นคนมีระเบียบแบบแผน วัจจนัคขโม เป๋นคนตี้มีความถ้อยคำหื้อความหมายได้ดี คัมภีรปัญญตกตา เป๋นผู้ตี้อธิบายได้ลึกซึ้ง นะโมทนามิยาชเย บุคคลนี้จะนำจิตเป็นไปในทางที่เสื่อมนั้นไม่มี ญาติโยมท่านสาธุชนท่านทั้งหลาย พ่อครูลุงนี้ถือว่าเป๋นพ่อครูตี้ลูกพระลูกเณรนั้นฮักใคร่ เพราะว่าพ่อครูเป๋นคนตี้มีปิโย คือมีความน่ารัก ท่านเป๋นคนตี้พูดเพราะ กำตี้เป๋นพุทธวาจา กำตี้มันบ่ดีบ่งามทั้งหลายนี่จะบ่ค่อยมี แต่เป๋นธรรมดา เป๋นครูนี่ เป๋นคนตี้ต้องมีความหนัก เรียกว่ามีครุ คือมีความอดทน ถ้าว่าเป๋นครูบ่มีความอดทน ญาติโยมท่านสาธุชนท่านทั้งหลาย จะสอนหนังสือหื้อใผก็ต๋าม อยากหื้อเปิ้นฮู้ อยากหื้อเปิ้นเข้าใจ๋ แต่มันบ่ได้ดั่งใจ๋ มันเลยต้องทำใจ๋ ดังนั้นพ่อครูลุงนี่เป๋นคนตี้มีความอดทน จึงเป๋นคนตี้น่าเคารพ ท่านมีภาวนีโย น่าเจริญหูเจริญใจ๋ เพราะว่าส่วนใหญ่ท่านจะมาหาลูกเณร ท่านก็จะมีของมาถวาย เรียนหนังสือก็จะมีอุปกรณ์ก๋านเรียน มีข้อคิดดีๆ นะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกหื้อแก่ผู้เรียน ดังนั้นผู้เรียนก็จะมีความสนใจ๋ มีอย่างนึ่งตี้พ่อครูสอนภาษาอังกฤษบ่ใค่เหมือนเปิ้น พ่อครูสอนภาษาอังกฤษหื้อลูกเณรนั้นขอหื้อได้เข้าใจ๋นะ นึกถึงศัพท์ภาษาอังกฤษก็นึกถึงศัพท์ต๋ามความรู้สึกนะ ออกเสียงก็ออกเสียงต๋ามความรู้สึก แล้วมันก็จะมีความคล่อง แล้วต่อจากนั้นก็ค่อยว่าในเรื่องของสำเนียงเสียงกั๋นต่อไป พ่อครูมาสอนได้ประมาณ 1 ปี๋ ก็คิดว่ามีผลดีต่อสามเณร เพราะสามเณรก็มีผลการเรียนด้านภาษาอังกฤษดีขึ้น อันนี้เป๋นสิ่งตี้บอกว่าพ่อครูนั้นมีความลึกซึ้งในก๋านตี้จะสอนหื้อคนได้เข้าใจ๋ ญาติโยมต้องเข้าใจ๋อย่างนึ่งว่า มาสอนลูกเณรนั้น มันต่างจากไปสอนพิเศษตี้พ่อครูไปสอน บางคนนั้นจ้างพ่อครูไปสอนหื้อลูกนั้นเพราะอยากจะเรียนจริงๆ แต่สอนสามเณรนั้นบ่ใจ้ สามเณรนั้นก็สอนด้วยเพราะว่าอยากสอน บางทีก็อิดๆ ออดๆ พ่องก็มีต๋ามวัย เพราะว่าเรียนหนังสือกั๋นทั้ง 6 วัน 7 วัน ตั้งแต่เช้ายันเย็นแล้วมาต่อกลางคืนอีก เป๋นธรรมดาตี้จะมีความอิดอ่อนเกียจคร้าน แต่คุณพ่อก็บ่เคยลดละ ลูกเณรเริ่มเบื่อ ท่านก็จะมีกิจกรรมมาหื้อลูกเณรได้ทำ ดังนั้นความตี้คุณพ่อมีวัตตา คือมีแบบมีแผน มีหลักก๋านตี้จะทำหื้อสามเณรนั้นเรียนรู้ได้ต๋ามวัย ถึงแม้มันอาจจะบ่เป๋นไปต๋ามเป้าหมายตี้วางไว้ แต่ความย่อท้อบ่เคยบังเกิด หลายท่านอาจจะเคยคลุกคลีทำงานอยู่กับท่าน ได้เคยร่วมงาน ได้เป๋นมิตรเป๋นแป้วเป๋นเพื่อนสหาย ในระยะเวลาหลายปี๋ผ่านมา แต่ตี้วัดนั้นฮู้จักท่านเพียงบ่กี่วัน แต่ก็เหมือนกับว่าเฮานั้นท่านทั้งหลาย ก็เสียคนตี้เคยฮู้จักมักคุ้น เจอหน้ากั๋นก็เกือบทุกวันทุกอาทิตย์ ดังนั้นญาติโยมท่านสาธุชนท่านทั้งหลาย คนเป๋นครูนั้นมีความอดทนแล้ว มีแบบแผนแล้ว น่าเคารพแล้ว ยังต้องเป๋นคนตี้มีวาจา คือมีกำพูดตี้เป๋นเนกขัมมะ คือวาจาเนกขัมโม คือคนตี้มีความอดทนต่อคำพูด คนทุกวันนี้เป๋นคนตี้บ่ค่อยมีความอดทนต่อก๋านใช้กำพูด เพราะว่าอย่างญาติโยมท่านทั้งหลาย อากาศก็ฮ้อน ก๋านเป๋นไปของบุคคลก็เป๋นไปด้วยความเร่งรีบ เป๋นไปด้วยความเร่งด่วน พูดกั๋นอาจจะพูดด้วยความเร็ว บางทีพูดกั๋นอาจจะบ่ค่อยเกรงใจ๋ ญาติโยมท่านสาธุชนท่านทั้งหลาย พระพุทธเจ้ามีสิ่งหนึ่ง แม้แต่คนทำร้ายท่าน ท่านก็บ่เคยคิดโกรธ เพราะท่านมีเมตตา พระอานนท์เคยถามว่า ทำไมพระพุทธเจ้า พระองค์ถึงบ่เคยนึกโกรธพระเทวทัตเลย พระพุทธเจ้าท่านตอบว่า เขาโกรธเราโกรธเฮาคนเดียว แล้วก็จบที่เฮาคนเดียว ดีกว่าไปโกรธคนอื่น แล้วมีคนอื่นโกรธตอบ ญาติโยมท่านสาธุชนท่านทั้งหลายพระพุทธเจ้าบ่เคยโกรธตอบพระเทวทัต แต่พระพุทธเจ้ายังเป็นห่วงว่า ถ้าพระเทวทัตไปโกรธคนอื่น แล้วคนอื่นโกรธตอบ อาจจะหมายถึงชีวิตท่านก็ได้ ดังนั้นนี่ความโกรธมันสามารถฆ่ากันได้ วาจามันถึงทำร้ายคน ดังนั้นการมีวาจาที่อ่อนน้อมถ่อมตน มีเหตุมีผล จึงเป็นสิ่งที่สำคัญในยุคปัจจุบันนี้ เพราะคนเฮาฟังกันอาจจะบ่ถ้วนที เมื่อได้รับข้อมูลที่บ่ถ้วนทีบ่ถูกต้องการคัดกรองน้อยความเข้าใจผิด ก็มีน้อยลงไป คัมภีรปัญญตกตังกตา คนเฮาต้องมีความลึกซึ้งในการที่จะอธิบายความ ว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดผิด ดังนั้นญาติโยมท่านสาธุชนท่านทั้งหลาย พ่อครูลุงนี่ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดี ในการอธิบายคือได้มองเห็นภาพว่า สิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นมันผ่านไปแล้วเฮาก็ต้องไปสน แต่สนณปัจจุบันว่าเฮากำลังทำอะไรอยู่ อย่างที่อาตมาได้กล่าวเบื้องต้น อาตมาภาพบ่เคยได้ถามได้คุยว่าโยมพ่อนั้นเป็นคนอย่างใด โยมพ่อมักจะกล่าวว่าแต่ก่อนผมเป็นคนไม่ได้เรื่องช่างมันเถอะ แต่ตอนนี้ผมเป็นอย่างนี้ นี่แหละญาติโยมท่านสาธุชนท่านทั้งหลายการที่เราเป็นอย่างนี้ณปัจจุบัน มันบ่ต้องไป คิดหาสิ่งที่มันผ่านมาแล้ว มันแก้ไขบ่ได้ มันก็บ่ควรจำ มันก็บ่ต้องนำมาใส่ใจทำให้เรานั้นไปภาวะพะวงคิดให้มันได้ลำบากใจให้มันเป็นสิ่งที่ขัดข้องหมองใจ เอาปัจจุบันเปลี่ยนไปชีวิตของเราก็จะมีสุขขึ้น ดังนั้นนี่แหละญาติโยมท่านสาธุชนท่านทั้งหลาย เมื่อมีความเข้าใจในชีวิตแล้ว ก็สามารถที่จะอธิบายว่าจะอยู่ในชีวิตนี้แล้วเนี่ย จะเป็นไปในทางที่มันจะบ่เสื่อม ญาติโยมท่านทั้งหลายถ้ามีชีวิตอย่างนี้แล้วเนี่ยความเสื่อมย่อมบ่เกิดขึ้น ดังนั้นพ่อครูลุง แม้ร่างกายสภาพจะเสื่อมสูญไป แต่ความดีหรือแม้แต่ความคิดความอ่านของโยมป้อ ก็ยังได้ปลูกฝัง บ่มากก็น้อยกับพระเจ้าพระสงฆ์กับสามเณรแม้เวลาจะบ่เมิน ดังนั้นนี่ญาติโยมท่านสาธุชนท่านทั้งหลายการเป็นครู คือเป็นคนผู้รับหน้าที่อันหนัก และเป็นที่น่าเคารพรักเหมือนกับพ่อครูลุงนี้ ญาติโยมท่านสาธุชนท่านทั้งหลาย มีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งเกี่ยวกับคุณครู มีนักเรียนอยู่กลุ่มนึ่ง มีอยู่ประมาณหกเจ็ดคน อยู่ในวัยมัธยม 6 ซึ่งจะเรียนจบหนังสือกั๋นแล้ว เป๋นเปื้อนหกเจ็ดคนในกลุ่มนี้ตี้รักใคร่ชอบพอกั๋นมาก แล้วก็มีคุณครูประจ๋ำชั้นคนนึ่ง ตี้เป๋นครูตี้ดี เป๋นตี้น่าเคารพรัก และเป๋นตี้น่าเลื่อมใส ลูกศิษย์ลูกหามักจะเข้าไปปรึกษาหารือ หากว่ามีปัญหา ก็เมื่อถึงเวลาสอบเสร็จเรียบร้อย วันนั้นเป๋นวันทำกิจกรรม ก่อนตี้จะถึงวันปัจฉิมนิเทศในวันพรุ่งนี้ เพื่อนห้าหกคนนี้ก็มาร่วมจัดกิจกรรมกั๋นเล็กๆ น้อยๆ ในฐานะก่อนจะจากกั๋น วันพรุ่งนี้ปัจฉิมใหญ่ วันนี้ปัจฉิมน้อย ทุกคนก็มารวมกั๋นอยู่ตี้ห้องอยู่ประมาณเจ็ดคน ก็ได้ซื้อขนมซื้ออาหารมานั่งกิ๋นกั๋น และปรากฏว่ามีก๋านร้องรำทำเพลงต๋ามสมควร แล้วก็ปรากฏว่าทุกคนนั้นก็เหนื่อย แล้วก็ได้นอนหลับกั๋นไป แต่มันมีเหตุก๋ารณ์บ่คาดคิด ญาติโยมท่านสาธุชนท่านทั้งหลาย มีนักเรียนคนนึ่ง ฐานะดีกว่าคนอื่นน้อยนึ่ง ปรากฏว่าได้ใส่นาฬิกาเรือนงามราคาแพงมาตวยวันนั้น และก็ปรากฏว่านาฬิกาเรือนนั้นเป๋นตี้หมายปองของเพื่อนคนนึ่งคนใดในกลุ่มนั้น หลังจากทุกคนได้นอนหลับก็มีเพื่อนตี้คิดบ่ดีคนนึ่งได้ทำก๋านขโมยนาฬิกาเรือนนั้นไป เมื่อทุกคนตื่นมาสะลึมสะลือ ก็แยกย้ายกั๋นทำความสะอาดห้อง ส่วนคนตี้เป๋นเจ้าของนาฬิกาก็ทำความสะอาดห้องไปก็กึ๊ดว่า เอ๊ะ มันฮู้สึกว่ามันมีความแปลกๆ อยู่ในใจ๋ เพราะบ่คิดว่านาฬิกาของตั๋วเก่านั้นจะหาย ก็ยังทำงานไปอยู่ตลอด คิดไปคิดมายกมือขึ้นมาดู อ้าว นาฬิกาของเฮาหายไปเสียแล้ว เนี่ยจะใดดี ก็เลยถามเพื่อนๆ ว่า เอ้ย เพื่อน พวกเธอเห็น พวกนายเห็นนาฬิกาของเราหรือเปล่า ปรากฏว่าเพื่อนคนใดก็ช่วยกันหา บางคนก็บอกว่าไม่เจอ ไม่เห็น ไม่เห็น ไปหายตรงไหนหรือเปล่า ลืมตรงไหนหรือเปล่า ทุกคนก็ช่วยกันหา อย่างขมีขมัน หาบ่เจอก็บ่ฮู้จะทำอย่างใดดี ก็เลยนึกถึงครูประจ๋ำชั้น เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเพื่อน เดี๋ยวเฮาไปปรึกษาครูประจ๋ำชั้นดีกว่า เผื่อท่านจะมีวิธีช่วยเฮายับขโมยได้ ก็ไปปรึกษาครูประจ๋ำชั้น คุณครูก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ได้เล่าไปว่าได้ทำอะหยังกั๋น แล้วก็ได้หลับกั๋นไป ปรากฏว่านาฬิกาของเพื่อนหาย ถามหาตี้ใผก็บ่เจอ คุณครูก็เลยว่าเอาอย่างนี้พวกเธอกลับไปหา เดี๋ยวคุณครูจะตามไปที่ห้องอีกทีหนึ่ง ปรากฏว่าก็ทุกคนก็กลับไปที่ห้อง เมื่อไปถึงที่ห้องแล้วคุณครูก็ตามมา โดยมาถึงที่ห้องแล้วก็บอกว่าอ้าวพวกเราเจอนาฬิกาหรือยัง ปรากฏว่าคนที่ขโมยไปนั่นก็ยังไม่ยอมคืน คุณครูก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเนาะ เอาพวกเราหันหน้าเข้าหาผนัง ยกมือขึ้นวางบนต้นคอ แล้วก็หลับตาทุกคนนะ คุณครูอนุญาตขอค้นตัวพวกเธอ คุณครูก็ค้นตัวนักเรียนไปคนที่หนึ่ง คนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่ จนไปถึงคนที่ห้า ปรากฏว่ามีนาฬิกาเรือนหนึ่งอยู่ในกระเป๋า คุณครูก็เลยหยิบออกมา แล้วก็บอกให้ทุกคนว่า อ้าว หันหลังกลับมา อ้าว นาฬิกาเรือนนี้เป็นของเธอใช่ไหม คนที่ทำหายก็บอกใช่ครับ อ้าว เธอรับไป ไม่เป็นไร พวกเรายังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม ญาติโยมท่านสาธุชนท่านทั้งหลาย ไอ้คนที่ขโมยนี่ วันปัจฉิมนิเทศนี่แทบจะอยู่บ่เป็นนะ เพราะว่ากั๋วครูนั้นจะประจานตัวเอง แต่ครูก็บ่ได้พูดหยัง ครูก็ยังยิ้มอยู่ปกติ ทำเหมือนบ่มีหยังเกิดขึ้น นายคนนี้ก็ยิ่งคิดมาก แต่ในความคิดมากก็บ่ถึงกับทำร้ายตัวเอง อีกอย่างหนึ่งก็คิดว่าถ้าครูเอาเรื่องของเฮาไปเล่าให้เพื่อนเฮาฟัง หรือไปเล่าในกลุ่มครู เกรดเฮาจะเสียก็ เฮาจะเสียเพื่อนไปไหม คิดมากญาติโยมท่านทั้งหลาย จะเข้าไปหาครูก็กลัวโดนครูด่า ปะครูคนนี้เมื่อใดในวันปัจฉิมนิเทศนี่เดินบ่เป็นทรงเลย มันบ่ฮู้จะอธิบายอย่างใด เพราะมันอายมากญาติโยมท่านทั้งหลาย เพราะครูจับได้ว่าเฮาขโมยนาฬิกาไป จนเวลาผ่านมาเนิ่นนานญาติโยมท่านทั้งหลาย นายคนนี้เนี่ยแม้จะขโมยของในวันนั้น แต่ก็ตั้งใจว่าจะทำอย่างไรดีจะให้ตัวเองนั้นลบคำปรามาสว่าคนขี้ขโมยมันจะบ่สำเร็จในชีวิต ก็ตั้งใจอดสาเรียนหนังสือจนจบนะ ปริญญาตรี และเป็นวันหนึ่ง วันปัจฉิมนิเทศในปีที่ 4 ด้วยความภาคภูมิใจว่าวันนี้จะไปกราบคุณครูว่า ถือว่าคุณครูให้โอกาสผมมา 4 ปี เพราะบ่เคยได้ยินไผว่าไอ้คนนี้เป็นคนขี้ขโมยเลย แสดงว่าครูช่วยปกป้องตัวเฮามาโดยตลอด นายคนนี้ก็ถือใบปริญญาบัตรพร้อมกับเดินเข้าไป เห็นครูก็น้ำตาไหล แล้วก็ก้มกราบคุณครูในวันที่เป็นวันไหว้ครูประจำปี ของโรงเรียน ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็โอ้วันนี้มีรุ่นพี่มากราบครูแสดงว่าวันนี้คงจะ มีเรื่องดีๆให้เขาได้เป็นตัวอย่าง ทุกคนก็ปรบมือนายคนนี้ยิ่งตกใจตื่นเต้นโดย แล้วก็ก้มกราบลงไป แล้วก็มองหน้าอยู่ที่คุณครู เป็นไงลูกสบายดีไหมโอ้ขนลุกสู้เลยญาติโยม คุณครูทัก เรียนจบแล้วเหรอนะโอ้ยิ่งดีใจคุณครูทักด้วยคำดี นายคนนี้ก็เลยฝืนอู้มองหน้าครูแล้วถามว่าคุณครูจำผมได้ไหม คุณครูก็เพียงแต่บอกว่าครูจำไม่ได้หรอกว่าเธอชื่ออะไร แต่ที่จำได้คือเธอเป็นนักเรียนรุ่นพี่อยู่ที่นี่ใช่ไหม ครับผมยิ่งดีใจคุณครูพูดเพราะ คุณครูครับวันนี้ผมมาขอบคุณครู ที่คุณครูให้โอกาสผม ได้มีชีวิตที่ดี มีคนนับหน้าถือตา บ่มีใครตาหน้าผมว่าผมเป็นคนขี้ขโมย คุณครูก็อ้าวเกิดอะไรอย่างขึ้น คุณครูก็งง นายคนนี้ก็เลยเล่าว่าคุณครูจำได้ไหมครับว่า มีครั้งหนึ่งที่คุณครู เคย ยับ นักเรียนที่ขโมยนาฬิกา คุณครูก็อ๋อจำได้จำได้ แล้วเกิดอะไรขึ้นนะลูก ผมขอบคุณครูมากครับที่คุณครูให้โอกาสผม คุณครูไม่เอาผมไปประจาน ไม่แจ้งตำรวจมารับผมไปอยู่ในคุก คุณครูก็หัวเราะขึ้นมา <laughs> เอ้ามันผ่านไปแล้วลูก คุณครูไม่นึกจะด่าผมสักคำนะครับ เธอจำเหตุการณ์วันนั้นได้ไหมลูกจำได้ครับวันนั้นครูบอกให้เราทำอะไร คุณครูบอกให้พวกผมหลับตาครับ นั่นแหละ วันนั้นครูก็หลับตาเหมือนกันลูก ญาติโยมท่านสาธุชนท่านทั้งหลาย บางเรื่องบ่จำเป็นต้องลืมตารับรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ในสิ่งที่คนอื่นทำบ่ดี จงเอาข้อดีของเขานั้น มาเป็นสิ่งที่ไว้คือกำลังอกกำลังใจ ถ้าแม้นเมื่อใดก็ตามเฮามองแต่สิ่งที่มันเป็นความบกพร่อง มันเป็นความผิดพลาด มันก็จะทำให้ใจของเฮาติดอยู่อย่างนั้น เหมือนกับคุณครูได้บอกไว้ว่า บางทีบางเรื่อง ถ้ามันลับต๋าได้ โดยที่มันบ่ทำหื้อคนอื่นนั้นได้รับผลเสียแต่อย่างใด คนขโมยก็หื้อโอกาส คนถูกขโมยก็ได้ของกลับคืน ก็ถือว่าคุ้มกั๋น แต่ถ้ามองต๋ามจริยธรรมมันอาจจะบ่ถูก แต่ตี้ถูกคือก๋านหื้อโอกาสคน ดังนั้นคนเป๋นครูเหมือนพ่อครูลุง บ่ต้องไปมองอดีตว่าอดีตเคยผ่านอะไรมา ชั่วอย่างใด บ่ต้องพูดถึง พูดถึงว่าวันนี้ได้ทำดีอะหยังพ่อง ได้ช่วยเหลือใผ ได้ทำหื้อใผมีความสุข เหมือนพ่อครูลุงภูมิใจ๋ตี้สุดว่า แม้ผมจะเป๋นคนตี้บ่ได้เพอร์เฟกต์ บ่ได้ดี แต่ลูกทั้งสองของผมได้ดี ผมดีใจ๋ตี้สุด ดังนั้นนี่แหละญาติโยมท่านสาธุชนท่านทั้งหลาย ความเป๋นครูถึงมีดวงใจ๋อันยิ่งใหญ่ แม้ว่าในชีวิตตั๋วเองจะบ่ได้ประสบผลสำเร็จดังตี้ตั้งใจ๋ไว้ แต่ก็สามารถเป๋นสะพาน เป๋นเรือตี้ส่งใผก็ต๋าม หื้อข้ามฝั่งและสำเร็จ และเป๋นคนดี เป๋นคนตี้สังคมไว้เนื้อเชื่อใจ๋และต้องก๋าน ดังนั้นญาติโยมท่านสาธุชนท่านทั้งหลาย จงได้อนุโมทนาบุญในวันนี้ ขอหื้อบุญกิ๋นบุญตานตังหลาย ตี้ครอบครัว ตี้ญาติปี้น้อง ตลอดเถิงบรรดาท่านแขกผู้มีเกียรติตังหลายได้ตั้งใจ๋ทำ และโดยส่วนตั๋วของโยมพ่อครูลุงได้กระทำนั้น ขอหื้อเป๋นเดชะเป๋นตบะปัจจัย ได้นำจิตตะดวงวิญญาณของคุณพ่อครูสมศักดิ์ อิสระ อัครศิลกุล หรือว่าพ่อครูลุงไปสู่สัมปรายภพตี้ดี หื้อได้ก๋ายเป๋นเข้าของติ๊บตังหลาย เป๋นปราสาทเงินปราสาทคำ หลังใหญ่หลังงาม เข้าเครื่องกิ๋นครัวตาน บริวารพร่ำพร้อม อยู่บนสรวงสวรรค์ สมดั่งเจตนาของท่านเจ้าภาพจงทุกประก๋าน และด้วยบุญกุศลอันท่านทั้งหลายได้ตั้งไว้ดีแล้ว ตั้งแต่ก๋านสมาทานศีล ก๋านเจริญทานบารมี ได้ทำบุญทักษิณานุปทานในค่ำคืนวันนี้ก็ดี ขอหื้อได้เป๋นตบะเดชะปัจจัย ปกห่มเป๋นอานิสงส์หนุนนำหื้อต้านตังหลาย ได้เจริญสุขสวัสดี แม้นต้านจักอยู่ก็ขอหื้อมีโจคมีชัย จักเดินทางไปตี้ไหน ก็ขอหื้อได้ปลอดภัยทุกทิวาราตรีกาล แม้นประกอบสัมมาอาชีพก๋านงานใด ก็ขอหื้อได้ก้ำกืนเจริญรุ่งเรือง ด้วยทรัพย์สินเงินทองมั่งมูลตุนเต้าเป๋นดี ได้ดูตั้งกิ๋น ได้ดูตั้งใจ๊ ได้ดูตั้งเก็บไว้เหลือไว้เตตาน ได้อยู่สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา หื้อได้สืบลูกสืบหลาน ได้ 5,000 พระวรรษากั๋นทุกคนทุกท่านเทอญ เกิดมามีชีวิตยืนยง เพราะไม่ปลดปลงชีวิตสัตว์ เกิดมารวยทรัพย์สินสมบัติ เพราะชอบบำเพ็ญทาน เกิดมามียศศักดิ์อัครฐาน เพราะไม่เป็นคนอิจฉาคน เกิดมามีรูปร่างโสภา เพราะเป็นคนไม่ขี้โกรธ เกิดมาไม่มีโรคให้ทุกข์ให้โทษ เพราะไม่ทรมานสัตว์ เกิดมามีชื่อเสียงไว้วิบัติ เพราะชอบรักษาศีล เกิดมาไม่ถูกคดีหรือติฉิน เพราะไม่ใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่น เกิดมามีบริวารมิตรสหายดาษดื่น เพราะเป็นคนมีเมตตา เกิดมามีปัญญา เพราะชอบฟังธรรม ขออนุโมทนาญาติโยมทุกคนทุกท่าน อาตมาภาพแสดงพระสัทธรรมเทศนาในคุรุกถา พรรณนาถึงคุณธรรมของครู ผู้มีความบริสุทธิ์ ประดุจให้ท่านทั้งหลาย น้อมนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เห็นสมควรแก่กาลเวลา ขอยุติดำรงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
หันทะมะยัง พระธัมมเทสนัง สาธุ กะลัง กะโรมาเส ครับ